ณเกาะเต่าเป็นภาพร่วมเฟรมที่อบอุ่นมากถึงแม้ว่าจะขาดใครคนใดคนหนึ่ง แต่ก็เหมือนเขายังอยู่ในความทรงจำของทุกคน ไม่ไปไหนจริงๆ ล่าสุดคุณกีต้าร์ศิริพิชญ์อัปเดต เซตภาพอบอุ่น มีดาเรียร่วมทริปด้วย แฟนๆชมหนักภาพนี้น่ารักมาก ซึ่งเป็นสถานที่อ๋อมอรรคพันธ์และดาเรียเจอกัน โดยล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อินสตาแกรมของคุณกีต้าร์ศิริพิชญ์เคลื่อนไหวอัปเดตทริปเที่ยวเกาะเต่า ซึ่งในภาพดังกล่าวอบอุ่นน่ารักมาก มีดาเรียและไต้ฝุ่นรวมถึงหนุ่มแชปวรากร และคนในครอบครัวของคุณกีต้าร์พร้อมกับลงแคปชั่นระบุว่า มาให้กำลังใจลูกสาว และบอกเลยว่าหลังจากที่คุณกีต้าร์เผยโพสต์ออกไปแฟนๆ คอมเมนต์เยอะมากๆบอกน่ารักที่สุดค่ะ เกาะเต่าคือที่พี่อ๋อมและดาเรียเจอกัน อยากไปเกาะเต่าสักครั้งอย่างน้อยก็คือที่พี่อ๋อมชอบมาก คิดถึงคนบนฟ้า น้องดาเรียพักอยู่เกาะเต่าใช่ไหมแม่ต้า น่ารักมากๆเลย พี่ดาเรียสวยสดใสขึ้นแล้ว คุณอ๋อมมองลงมาเห็นคุณดาเรียยิ้มมีความสุข บางก็บอกขอบคุณพี่ต้า พี่กีต้านะคะ ที่อัปเดตรูปน้องๆมาให้ดูจ้า น่ารักที่สุดเลยพี่กีต้าของชาดา บางก็บอกน่ารักทุกคนเลยค่ะพี่ดาเรียสวยมาก หนูขอฝากเป็นกำลังใจให้พี่ดาเรียด้วยนะคะพี่ต้า น่ารักอบอุ่นสุขใจมากๆเลยค่ะ น่ารักทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่กีต้านะคะที่อัปเดตรูปน้องๆมาให้ดูจ้า น่ารักที่สุด เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะ บอกเห็นแล้วคิดถึงพี่อ๋อมเลยค่ะ วันนี้ครบหนึ่งเดือนพอดี ขอให้คุณอ๋อมได้รับรู้ว่า ยังมีคนหลายๆคนยังคิดถึงและนึกถึงเขาตลอดเวลาค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะคุณกีตาร์ หวังว่าคุณอ๋อมคงดีใจมากๆที่คุณมาที่ที่เขาชอบที่สุด เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นเลยทีเดียวล่ะค่ะ ต่างบอกคิดถึงอ๋อมอรรคพันธ์ หลังจากคุณกีตาร์อัปเดตเซตภาพเที่ยวเกาะเต่า รวมถึงขณะที่ ไอ จี Story ของไต้ฝุ่นตากเพชร ก็อัปเดตเซตภาพรัวๆคลิปรัวๆเช่นกันค่ะ ไปชมกันค่ะ
Welcome to เกาะเต่าครับ
ถึงแล้วค่ะตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่
ถึงแล้วค่ะ
มารับแม่โดยเฉพาะ
ดีมาก
เรามารับแล้วทำไมกูขับวะ
เอ้าก็พ่อขอขับ
ตอนแรกจะเอาลิมูซีนมา เปลี่ยนเป็นรถกอล์ฟ
แต่ถนนมันมันไม่ค่อยดี
ใช่เดี๋ยวไม่ถึงเกาะเต่าเดี๋ยวไม่ถึงเกาะเต่า